ด่วนอาจได้กักตัว 7 วันใน ASQ กรุงเทพสำหรับคนไทยและต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้ว ย้ำว่าการกักตัว 7 วันเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นนะครับ ทั้งคนไทยและต่างชาติ แล้วก็อันนี้พูดข้อมูลในวันที่ 31 มีนาคม 64 ซึ่งข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงรายวันมากช่วงนี้ แนะนำให้ เช็คกับสถานทูตไทยในประเทศที่เราอยู่อย่างใกล้ชิด เพราะว่าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรอีกก็ได้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากสถานทูตไทยที่ลอสแองเจลิสที่อเมริกา อันนี้เป็นตารางว่า สองบรรทัดบนก็คือของคนไทย แล้วก็2บรรทัดล่างของชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ คือเรามาเจาะเรื่องนี้ก่อนเลย มาที่สีเขียวนี้นะ ชาวไทยที่ได้ฉีดวัคซีนแล้ว fully vaccinate ด้วยนะ คือฉีดครบ2โดสแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าณวันที่พูดนะ ถ้าฉีดของพอดีว่าเป็นของอเมริกาไงข้อมูลนี้ ฉะนั้น น่าจะรวมถึงยี่ห้ออื่นๆด้วยเราต้องติดตามการประกาศรายชื่อของสถานทูตนะครับ ถ้าเป็นไฟเซอร์หรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็จะได้ กักตัว 7 วัน แต่ย้ำนะว่าณวันที่พูดเนี่ย การกักตัว 7 วันโดยที่มีใบฉีดวัคซีนเนี่ย คือเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับการตรวจของ เจ้าหน้าที่ที่ด่านควบคุมโรคที่สนามบิน คือหมายความว่าเรายังไม่สามารถจองมาตั้งแต่ต้นได้ ก็คือเราต้องจองราคาเดิมมาก่อนนะวันที่พูดนะ เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงอีก แล้วก็มาลุ้นกันที่ด่านควบคุมโรคที่สนามบินสุวรรณภูมิ ว่าเขาจะอนุมัติ 7 วันให้ไหม ถ้าอนุมัติก็คือเดี๋ยวคงต้องไปขอคืนส่วนต่างกับทางโรงแรมอีกทีหนึ่ง ก็คือดูตามตารางนี้นะครับ ก็เนี่ยมีคำว่า ASQ ก็คือโรงแรมกักตัวในกรุงเทพด้วยใช่ไหมก็หมายความว่าจะได้กักในกรุงเทพ หมายถึงว่ายังไม่แน่นอนนะ แต่ว่าถ้าอันนี้จากสถานทูตก็มีความเป็นไปได้สูง สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนของยี่ห้อที่เขาบอกนะเอาไม่ได้สเปค เพราะว่าเขาอาจจะมีเพิ่มอีกทีหลัง เนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ายัง 10 วันอยู่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขาประกาศเมื่อไหร่ก็จะ 7 วันเหมือนกัน ฉะนั้นต้องติดตามกันต่อ เราก็จะมาฟันธงกันอีก อันนี้คือสีเขียวคือคนฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ 7 วัน แล้วก็ต้องมาที่ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคเขาเป็นคนชี้ขาดว่าจะได้ 10 วันเหมือนเดิม หรือว่าจะ 7 วันสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่ฉีดนั้นไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วเนี่ยเขากากบาท ก็คือได้แค่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ได้แค่ 10 วันเหมือนเดิม ส่วนชาวต่างชาติก็เหมือนกันเดะเอาฉีดวัคซีนดีกว่า ถ้าฉีดวัคซีนก็ของยี่ห้อตามที่เขาบอก ซึ่งคงจะเพิ่มจนครบในอนาคตก็จะได้กัก 7 วัน แต่ต้องรอเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคเป็นคนฟันธง นะซึ่งเรื่องนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกในอนาคตนะครับ ที่ให้เจ้าหน้าที่ควบคุมโรค ที่สุวรรณภูมิฟันธงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้อีก เพราะมันยุ่งยากเกินไป แล้วก็ในส่วนของเอกสารอื่นๆนะครับ แถมเพิ่มเติม สำหรับชาวไทยนะครับ2บรรทัดแรก Fit to Fly ไม่เอาแล้วนะ กากบาทเห็นไหม โควิด Test ก็ไม่เอาแล้วเนี่ยกากบาทสำหรับชาวไทย แต่ยังต้องขอ COE อยู่นะ เนี่ยติดเครื่องหมายถูก แล้วก็ประกันไม่ต้องนะสำหรับชาวไทย คือสรุปว่าชาวไทยเหลือแค่ COE อย่างเดียวนะครับ Fit to Fly กับผลตรวจโควิดไม่ต้อง แต่เขามีหมายเหตุว่าสายการบินที่เราใช้บริการอาจจะขอใบตรวจโควิด ฉะนั้นต้องถามสายการบิน ถ้าสายการบินไม่เอาใบตรวจโควิด ก็คือคนไทยไม่ต้องมีใบตรวจอะไรเลยทั้งสิ้น มีแต่ COE อย่างเดียว ส่วนชาวต่างชาติก็เอาง่ายๆเหมือนคนไทย แต่ว่าต้องมีใบตรวจโควิดเพิ่มเติม เท่านั้น Fit to Fly ไม่ต้องแล้ว ตอนนี้มาถึงข่าวหลักของเรานะครับ ออฟย้ำอีกทีหนึ่งว่าข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ออฟวิเคราะห์ของออฟเองนะครับ ก็ เดี๋ยวคงได้อยู่ดีแหละ การกักตัว 7 วันสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วในกรุงเทพ ASQ กรุงเทพ ออฟว่าเดี๋ยวก็ได้อยู่ดี เพียงแต่ว่าถ้าเราตอนนี้ยังฝุ่นตลบอยู่ ถ้าเราถามอะไรไปเดี๋ยวเขาก็บอกว่ารอประกาศจากทางราชการ รอส่วนกลาง รอนู่นรอนั่นรอนี่ แต่ว่าสุดท้ายต้องได้ นะ คือออฟเดาเอาไว้ แต่ทีนี้ว่าถ้าเรามาจองโรงแรมเอาช่วงนี้ หรือถามสถานทูตเอาช่วงนี้ หรือยังไงเขาก็ยังต้องยึดกฎเดิมอยู่ เพราะเขาต้องรอทางราชการแจ้ง หมายถึงส่วนกลางอะนะ ทางคนจัดการประเทศเขาแจ้งมา ฉะนั้นก็ยังฝุ่นตลบยังวุ่นวายนะครับ ก็เลยแนะนำว่ารอได้ก็รอดูไปก่อน ก็ที่มาของข่าวหลักตรงนี้ก็คือทางผู้ประกอบการเนี่ยอยากให้มา sandbox ก็คือที่เขาจะทดลองรับไม่แน่ใจหมายถึงว่าไม่กักตัวหรือหมายถึงกัก7วันนะ คืออยากให้ sandbox ละกันอะจะกี่วันก็แล้วแต่เนี่ยให้รวมกรุงเทพไปด้วย ก็คืออยากให้มาไอ้ที่ว่าจะลดวันกัก7วันอะไรสำหรับฉีดวัคซีนเนี่ยเดาเอาว่าเขาอยากให้มาที่กรุงเทพด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ประกาศรายชื่อกักตัว7วันมาสำหรับคนฉีดวัคซีนเนี่ยมี6จังหวัดท่องเที่ยว ภูเก็ตสมุยพัทยาพังงากระบี่เชียงใหม่ไม่มีกรุงเทพเลยอะไรเงี้ยเราก็ยังแปลกใจว่าอ๋อแต่ก็คิดว่าเขาคงจะให้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับจังหวัดท่องเที่ยวมันจะได้มีข้อต่างไงเพราะว่าถ้าทุกคนมา กัก7วันในกรุงเทพก็ได้เนี่ยจังหวัดท่องเที่ยวเขาอาจจะขายไม่ออกผลปรากฏว่า ผิดคาดเลยครับก็คือสุดท้ายก็ได้กรุงเทพอยู่ดี <laughs> นี่ยังไม่ฟันธงนะวันที่พูด31มีนานะแต่ว่าเดาเอาสุดท้ายต้องได้อยู่ดี ก็เลยนึกถึงตอนที่เขาจะเปิดเรื่องของภูเก็ตโมเดล Special Tourist Visa อะไรพวกเนี้ย เขาก็ตอนแรกก็พูดเหมือนว่าให้มาลงภูเก็ตประมาณปลายปีที่แล้วอะแต่ว่าไปมาก็มุบมิบให้มาลงกรุงเทพได้อยู่ดีแล้วก็ไม่พูดถึงภูเก็ตอีกเลย อันนี้เรายังคิดว่าจะเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่าก็คือแรกๆก็ออกข่าวมาให้ไปต่างจังหวัดนู่นนั่นนี่แต่สุดท้ายก็มาลงกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดก็เงียบๆกันไปไม่รู้จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ ก็ตรงนี้คือสภาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นสถานที่เที่ยวทางยุทธศาสตร์เลยนะเพราะว่านักท่องเที่ยว 90% เนี่ยที่จะไปพัทยาเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากเมืองหลวง คือตามกฎแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะไปกักตัวจังหวัดไหนเนี่ยก็จะต้องไปลงบินตรงไปที่ สนามบินของจังหวัดนั้น ยกเว้น พัทยาชลบุรีที่เราสามารถลงสุวรรณภูมิด้วยได้เช่นเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราจองโรงแรม ALQ พัทยาเขาก็จะมีรถมารับนะครับ ไม่ใช่ว่า นั่งหารถนั่งไปเองหรือยังไง แต่ทีนี้ ตามข่าวก็คือถ้าเพิ่มกรุงเทพไปด้วยเนี่ย เขาก็จะสร้างรายได้ขึ้นมากกว่าเดิมอีก คือคนอยากมากักตัวที่กรุงเทพมากกว่า มีบางคนบอกว่าไปกักบนเกาะทำไมอยากจะมากักที่กรุงเทพเพราะว่ามันศูนย์กลางไงมันก็ไปต่อได้สะดวก คือถ้าไปกักที่บ้านได้ก็ดีใช่ไหมแต่ทำไมมันไม่ได้ก็กักกรุงเทพก่อนแล้วค่อยไปต่อที่อื่นจะสะดวกกว่า แล้วตามข่าวเนี่ยก็คือการไม่กักตัว คือเรามีอยู่หลายเลเวลนะ เราผ่านเลเวล กัก10วันมาแล้ววงเล็บเพิ่งจะไม่กี่วันยังไม่ได้เริ่มใช้ แล้วก็เลเวลกัก7วันกำลังตามมา แต่ว่ายังชุลมุนยังประกาศไม่ลงตัว ต่อให้ตอนนี้เราสามารถส่งใบฉีดวัคซีนได้แล้วผ่านทางการขอ COE แต่เขายังไม่มีผล เขาบอกว่าต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ของด่านควบคุมโรคที่สุวรรณภูมิเป็นคนชี้ขาด ว่าเราจะได้7วันหรือ10วัน ก็แต่เดาเอาว่าอีกไม่กี่วันก็คงให้อยู่ดี แล้วก็การไม่กักตัวคือเลเวลถัดไปก็คือ ตอนนี้จะยังให้เฉพาะจังหวัดท่องเที่ยว ซึ่งจะสตาร์ทแค่ภูเก็ตจังหวัดเดียวใน1กรกฎาคมแล้วก็พอตุลาก็จะอีก5จังหวัดที่เหลือ โอเคยังมีข้อต่างกันอยู่ คือไม่กักตัว ของเฉพาะภูเก็ตใน1กรกฎาคม แต่ว่ายังต้องอยู่ในภูเก็ต7วันก่อน ก็สภาการท่องเที่ยวเขาก็บอกว่าถ้าทำตามที่บอกเมื่อกี้ว่า ไม่กักตัวภูเก็ตก่อนในเดือนกรกฎาคมแล้วก็ตุลาอีก5จังหวัดที่เหลือเนี่ยถ้าทำแค่นั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวได้ ประมาณ3ล้านคน จะมีรายได้ 156,000 ล้านบาท จิ๊ดเดียวเอง ก็จะมาจากภูเก็ตก็คือประมาณ 105,000 ล้านบาท แต่ว่าอีกข่าวนึงที่เขาพูดไปเนี่ยเขาบอกว่ากรกฎาภูเก็ตหวังนักท่องเที่ยวแค่ 100,000 คน แต่ในนี้เขาบอกว่าทั้งปีหมายถึงว่าตั้งแต่กรกฎาจนถึงสิ้นปีน่าจะมีคนมาภูเก็ต2ล้านคน นะแต่ว่าอีกข่าวหนึ่งภูเก็ตหวังแค่ 100,000 คน อาจจะหมายถึงในกรกฎาสิงหากันยา แต่สาเหตุที่เขาอยากให้มาในกรุงเทพด้วยเนี่ยสำหรับคนฉีดวัคซีนนะย้ำอีกทีนึงเนี่ยนะสำหรับคนฉีดวัคซีนนะคำนี้ ก็จะมีเพิ่มมาอีกเราจะได้นักท่องเที่ยวเพิ่มมาอีกเมื่อกี้เขาหวัง3ล้านคนใช่ไหมถ้า ไม่กักตัวในที่บอกเมื่อกี้เนี่ยไม่พูดซ้ำละใน6จังหวัดนั้นที่ไม่มีกรุงเทพใดๆเลยเนี่ยแต่ถ้าเกิดมีกรุงเทพอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะมีเพิ่มอีก3ล้านเลยนะก็จะกลายเป็นว่าปีนี้เราจะได้นักท่องเที่ยว 6.5 ล้านคนเลยนะ ก็คนจัดการประเทศคงตาลุกวาวเพราะว่า มันมีข่าวว่าเขาอยากจะได้ GDP 4% ฉะนั้นพอเนาะ มุบมิบกรุงเทพอีกด้วยดีกว่าเหมือนรอบที่แล้วไง ก็ยังคิดว่ามั่วไปมั่วมาเดี๋ยวสุดท้ายให้หมดอยู่ดีจบคือมันต้องเป็น step อยู่ดีแหละแต่หมายถึงว่า step แบบตอนแรกว่าจะให้แค่ จังหวัดนี้จังหวัดนี้เดี๋ยวไปมาให้กรุงเทพด้วยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนผู้หญิงเล่นตัวไว้ก่อนครั้งที่แล้วก็บอกว่าปลายปีที่แล้วบอกจะให้แต่ภูเก็ตจะอะไรก็ภูเก็ตนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่สุดท้ายภูเก็ตโดนลืมมากักตัว ASQ มาลงกรุงเทพหมดเลยภูเก็ตหายไปไหน เขาก็คุยนะตอนนี้เรามี Travel Bubble กำลังจะมียังกำลังเป็นข้อตกลงยังไม่ได้เริ่มกับประเทศที่เสี่ยงต่ำอย่างเช่นจีนฮ่องกงสิงคโปร์เกาหลีใต้ที่เขามีการเร่งฉีดวัคซีนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย เรากำลังจะมี Travel Bubble กับเขาถ้าไอ้กัก7วันสำหรับคนฉีดวัคซีนซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีกรุงเทพตอนนี้จะมาโผล่ให้กรุงเทพด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นข้อต่างว่า คือในเดือนเมษาถึงมิถุนายังไม่มีความต่างก็คือ7วันฉีดวัคซีนยังได้ทั้งกรุงเทพแล้วก็อีก6จังหวัดหมายถึงถ้ากรุงเทพได้นะครับตอนนี้ณวันที่พูดยังไม่ได้ แต่ว่าถ้ากรกฎา ถ้าสมมุติกรุงเทพยังเหมือนเดิม ก็คือฉีดวัคซีนแล้วยังได้แค่7วันแต่ว่าภูเก็ตอย่างเดียวที่จะไม่ต้องกักแต่ต้องอยู่ในภูเก็ต7วันเนี่ยก็จะเป็นข้อต่างละ ว่าถ้าคุณฉีดวัคซีนแล้วถ้าคุณไม่อยากกักวงเล็บแต่ต้องอยู่ในภูเก็ต7วันคุณก็ไปลงภูเก็ตแต่ถ้าเกิดว่าคุณฉีดวัคซีนแล้วยังอยากจะมากรุงเทพอีกคุณก็จะได้ กักตัว7วันแทน แต่ทีนี้มันจะคิดไปคิดมาก็ไม่ค่อยมีข้อต่างเท่าไหร่นะเพราะว่ากรุงเทพมันถูกกว่ามากักภูเก็ตเนี่ยแพงมากนะถึงแม้ว่าจะไม่ต้องกักตัว แต่ว่าออฟยังคิดว่าเขาจะมุบมิบว่าบอกว่าไม่ต้องกักตัวแต่ต้องอยู่ในภูเก็ตเนี่ยเขาจะเป็น seal route ก็คือยังกั้นพื้นที่อยู่ดีเพราะว่าไม่รู้ว่าชาวบ้านจะได้ที่ภูเก็ตจะได้ฉีดวัคซีนไปหมดหรือยังแต่บอกว่า ไม่ต้องกักแต่อยู่ในภูเก็ตอย่างเดียวก็ เดินไปเดินมาที่ไหนก็ได้ในจังหวัดงั้นเหรอเดี๋ยวชาวบ้านก็ตื่นตกใจฉะนั้นน่าจะในพื้นที่จำกัดอยู่ดีก็เลยกลายเป็นว่าต่อให้ภูเก็ตได้ไม่ต้องกักตัวแต่ต้องอยู่ในภูเก็ตมันอาจจะไม่มีความต่างกับมากักในกรุงเทพ7วันแต่ต้องฉีดวัคซีนคืออาจเป็นว่าไม่ค่อยมีความต่างกันเท่าไหร่ สรุปว่ากักตัว7วันในกรุงเทพ สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว คิดว่าใกล้จะมาแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ฟันธง 100% ก็ต้องรอทางสถานทูตไทยฟันธงก่อน แล้วถ้าใครยังไม่รีบก็รอดูไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครรีบพร้อมเสี่ยงก็นี่เลยมาลุ้นโชคชิงโชคที่ด่านควบคุมโรคที่สุวรรณภูมิว่าเขาจะให้เรา7หรือ10นะครับ อ๊อฟก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดอ๊อฟพูดอะไรงงๆในช่วงเวลานี้เพราะว่ามันยังสับสนข้อมูลมันเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนรายวันอาจจะมีการพูดงงๆกันบ้างนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ตอนนี้เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็หรือใครได้เข้ามาแล้วหรือกำลังจะเข้ามาแล้วสถานการณ์การติดต่อเป็นยังไงก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ